แฟนคลับ Official
เออพี่อย่าทำอะไรผมเลยนะผมยังไม่อยากเป็นซอมบี้อ่ะ
ไอ้นี่มันเอออะไรวะพี่ดิม
เฮ้ยน้องพวกพี่เป็นคนเว้ยซอมบี้บ้าอะไรมันจะพูดได้
นี่นักเรียนที่พวกอาจารย์วิ่งตามคืออยากรู้ว่าเองอ่ะเป็นใครจะได้พาไปอยู่ด้วย
เออผมชื่อนนท์ครับอยู่ม.4ครับอาจารย์ ผมแค่จะมาหาอาหารเท่านั้นเองครับ
แล้วยังมีคนรอดอยู่ไหม
มีครับพี่ถ้ารวมผมด้วยก็มีอยู่สี่คนครับ
แล้วพวกเองไปอยู่ตรงไหนกันวะ พวกพี่นี่วิ่งทั่วโรงเรียนแล้วนะ
เออผมพวกผมอยู่กันตรงสระว่ายน้ำครับพี่
เออเนาะพี่ดีมตรงนั้นเรายังไม่เคยไปเลยอะ
แล้วพวกพี่อยู่สระว่ายน้ำกันนานยังอะ
เออก็นานแล้วนะตั้งแต่เรื่องมันเกิดอะ
แล้วไปอยู่ในนั้นได้ไงวิ่งเข้าไปเหรอ
เปล่าครับ
อ้าวแล้วไปทำอะไรในสระน้
ตอนนั้นผมสามคนโดดเรียนครับอาจารย์
ำนั่นไงว่าแล้วเนี่ยดีมน้องๆมาเป็นแบบอย่างเลยเนี่ย
ฮะ โหอาจารย์มันก็ตั้งนานแล้ว
เอาละนักเรียนจำคำอาจารย์ไว้เลยนะถึงการที่แบบรุ่นพี่หรือเพื่อนๆเนี่ยที่มันทำอะไรผิดกฎโรงเรียนเนี่ยเราก็ไม่ควรไปทำตามเข้าใจไหม เรามีเส้นทางที่เป็นของตัวเราเองเองดูดิไอ้พวกเนี้ยมันจบสวยไหมล่ะ บางคนมันก็แบบหมดอนาคตโดนไล่ออกจากโรงเรียนเนี่ยเรียนไม่จบ ติดบ้านเมตตาด้วยบางคนอ่ะ
เออ อะอาจารย์ครับบ้านเมตตาคืออะไรเหรอครับ
เอาเข้าใจง่ายๆเลยนะพี่ที มันก็คุกเด็กนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
โหอาจารย์พูดซะผมดูแย่เลย
เออเองก็ยังดีที่คิดทันไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันแค่โดดเรียนนะครับอาจารย์ติดคุกเลยเหรอครับ
แม่อาจารย์ก็พูดรวมๆไหมล่ะอะไรที่มันแบบไม่ดีไง
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ
เฮ้ยเบื่อโว้ย เฮ้ย
เป็นไรอ่ะพี่
เบื่อ
ก็เบื่อสิ
เอ้า
เบื่ออะไรมา
โอ้ยหลายเรื่องเลย ทั้งเรื่องไอ้แบบอยู่ในนี้ก็ไม่มีอะไรทำกับเรื่องก่อนหน้าอีกอะ
อ๋อ
โอ้ย แล้วไปทำมิท่าไหนมาพี่
โอ้ย โอ้แบบ รู้จำไม่ได้ไหมไอ้ที่อยู่ออมมันก็วิ่งพวกออกไปอะ
อะฮะ
โอ้ออกไปไม่ใช่หน้าที่เราเลยแบบเอ้ยอยากแบบจะปล่อยให้แม่งวิ่งไปอะแล้วรอมันหนีออกไปเองอะ ก็ต้องบังคับให้ไปตาม พอไปตามปุ๊บ โอ้โหพาตรงซอมบี้100 กว่าตัวมาทั้งโรงเรียน โอ้โหกว่าจะข้ามน้ำข้ามไฟข้ามซอมบี้โอ้โหไป กว่าจะเจอออม แม่งก็วิ่งไปเลยแหละวิ่งไปไหนก็ไม่รู้โคตรไกลเลย โอ้โหแล้วพอดึงตัวมาได้นะแม่งก็ด่าไปชุดใหญ่เลยโอ้โหต้องฟังแม่งบ่นแม่งด่าโอ้โห พูดอะไรไปก็ไม่ฟังมาเถียงตลอดเนี่ยปวดหัวดิ
โอ้โฮใจเย็น
คือถ้าถีบตกตึกได้ตอนนี้คือถีบไปแล้วอ่ะถ้าไม่เดี๋ยวไปลองไม่ดีนะก็โอ้โหถีบไปแล้วเว้ยเฮ้ยไปปากดีจัดเลยคนมาช่วยแท้
พี่ใจเย็นใจเย็นฟังไม่รู้เรื่องเลย
ๆโอ้ย
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหว
ค่อยๆ
เออ
ว่ะ
ค่อยๆอย่างน้อยก็ระบายแล้วอย่างน้อยก็ระบายแล้ว
เอ้ย คนมา คนมาช่วยแท้
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า แทนจะว่าไปเป็นไงบ้างอะ
แล้ว อ่ะ
ฝั่งแทนตอนนั้น
ก็ยังหาโมไม่เจอเลยอะ
ไม่เป็นไร ยังตอนนี้ก็หวังว่าโมยังมีชีวิตอยู่แค่นั้นเอง
อืมเหมือนกัน
ตอนออกไปไม่ได้เจอพวกปรสิตอะไรใช่ไหมหรือว่าเจอ
ก็เจอแต่ว่าก็ช่วยกันสู้อะ
ดีแล้ว เออ ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
ๆเอ้ย
ว่าแต่พี่
ฮะ
ตอนที่ว่าเราออกไปตอนนั้นอะพี่ได้เจอพวกแบบอะไรแปลกๆปะ ปรสิตอะ
อะไรแปลกๆเหรอ
ไม่รู้พวกพี่สังเกตกันไหมอะ
อืม ทำไมล่ะ
หนูรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันมีอะไรแปลกๆค่อยๆแบบเข้ามา ตอนแรกหนูเห็น
อย่า
เป็นซอมบี้ไงแล้วพอไปดูหลังจากได้ออกไปรอบนั้นอะหนูรู้สึกหนูสังเกตเห็นอะไร คล้ายๆเหมือนแบบเขาเรียกว่ากลายพันธุ์เปล่าอะพี่เต็มไปหมดเลย
กลายพันธุ์เหรอ เออจะว่าไปก็เห็นแปลกๆนะตอนที่วิ่งอยู่ซ่อนอยู่ห้องน้ำอ่ะไม่เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งว่ะมันต้นไม้แปลกๆอะเนี่ยเห็นจากข้างนอกใช่ไหมต้นไม้มันเน่าเหี่ยวหมดเลยอะแต่มันมีต้นหนึ่งอ่ะที่แบบไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
เออ
อ๋อแดนจำตอนนั้นได้ไหมที่ว่าเราอยู่กับพี่ดีมอะ
อ่าจำได้
สังเกตใช่ปะเราเจอแบบเป็นแบบมาเป็นแบบเป็นฝูงเลยอะ
อ่า อืมอันนั้นจำได้
มันเราไม่รู้นะมันรู้สึกมันวิ่งไวขึ้นเยอะเลยอะ
เหมือนจะแบบว่า เข้าใจแบบว่ากลายพันธุ์อีกแบบหนึ่งไหมอะแบบว่าเป็นปรสิตพวกแบบ กลายพันธุ์อีกแบบเนี้ย
วิวัฒนาการนะ
มั้งถ้าพี่เจอนะ
ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม
โอ้ย ยิ่งอยู่มันยิ่งน่ากลัวจังอะพี่
เอ้ยเชื่อเดี๋ยวสักวันเราคงต้องออกไปข้างนอกเนี่ย ในนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานอีกขนาดไหน
อืม นั่นสินะ
ถ้าเราไปกันหมดแล้วเราแยกพักกันก่อนไหม
จะพักเลยเหรอ
แป๊บนึงนะแล้วตอนนั้น เบลกับแตนเป็นไงบ้างอะ
อ่าอืมปลอดภัยครบ32ดีไม่ต้องห่วง
อืม
ก็นะ <laughs> ก็เจอก็เยอะอยู่เหมือนกันแหละแต่ก็นั่นแหละรอดมาได้
อืมดีแล้ว
ก็กลับมาครบ32ก็ดีแล้วเอ้ย
เออดีมเอาไงต่อดีอะ
ผมว่าที่สระว่ายน้ำน่าจะปลอดภัยที่สุดนะอาจารย์ตอนเนี้ย
หนูก็ว่างั้นนะ
อืม ชื่อนนท์ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าพวกพี่ไปหาพวกเองนะ
โอเคครับพี่
เออเออ
เออบอกเพื่อนๆด้วยว่าเดี๋ยวพวกพี่จะไป
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับจารย์สกาย
เออเออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี เออ ระวังตัวด้วยล่ะ
ครับ
แล้วเราเอาไงต่ออะพี่
เดี๋ยวกลับไปที่ห้องเลยก็ได้เอางั้นไหมอาจารย์หรือว่าอาจารย์จะหาอะไรต่อไหม
เออ อย่างนั้นกลับเลยก็ได้มั้งเพราะว่าอาหารไม่น่าจะเหลือ
ได้งั้นเดี๋ยวอาจารย์อยู่คนสุดท้ายไหมอาจารย์มีอาวุธอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่มี
ได้งั้นเดี๋ยวออมอยู่คนที่สองทีคนที่สามอาจารย์คนที่สี่คนสุดท้ายเดี๋ยวผมนำให้
ได้
ไป
โอเคพี่
โอเคพี่
ตามมา
ไปเอา
คนนำอย่าสะดุดล้มนะคนตามตกใจ
ผมจะพยายาม วิ่งซะเหนื่อยเลยเมื่อกี้ตามมันเนี่ย
เฮ้ย
อย่างน้อยก็เออ
ต้องไปแปลก
ก็ยังดีว่าแบบเออยังมีคนรอดชีวิตอยู่ แต่
อุ้ย
เออ
สี่คนแต่ไม่คุ้นหน้ามันเลยนะ อยู่มสี่
ไม่คุ้นเลย
มันเด็กเรียบร้อยหรือเปล่า
อาจารย์ไม่คุ้นเลย
ไม่รู้เหมือนกันวะ ไปไปไปกลับก่อนดีกว่า
ระวังรู
อย่าตกลงไปนะ
หนูเรียนดีสิ
ตกลงไปไม่น่ารอด
ต้องวิ่งขึ้นใหม่
เป็นไงบ้างพี่นนท์ได้อาหารมาไหมครับ
ได้ดิ
เออพี่งั้นเดี๋ยวเอาอาหารให้ผมเดี๋ยวผมจัดการให้
โอเค งั้นเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งเหนื่อยมาก
อืมเออพี่ซอมบี้ข้างนอกเยอะปะ
เยอะดิวิ่งแทบตายอ่ะ
เออรอดมาก็ดีแล้วพี่
เออแล้วน้องคนนั้นอ่ะอาการดีขึ้นยัง
พี่เขาดีขึ้นแล้วพี่ดีนะที่เราไปช่วยพี่เขาทัน
แต่เขาดูแข็งแรงมากเลยนะ
น้องคนนั้นน่ะเขาเป็นนักกีฬาเทควันโดของโรงเรียนนี้พวกเองไม่รู้หรอ
หืม
ก็ไม่นะพี่
ไม่อ่ะ
อ่ะเอ็กงั้นเอาขนมไปให้น้องเขาดี
ได้ครับพี่
นี่ไงพี่เขามาพอดี
เออทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะพวกเราทุกคนไปที่สระว่ายน้ำนะ
ไปทำไมอะพี่
ก็ยังมีอีกสี่คนที่ยังรอดเหมือนเราอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอใครอ่ะ
อ่าอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้แค่ว่ามีคนชื่อนนท์อยู่ม.4
อ๋อเออคนนั้นแก๊งผมเองอาจารย์มันชอบโดดเรียนไปอยู่แถวสระว่ายน้ำนะแต่เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะอาจารย์ อาจารย์บอกว่ามีสี่คนเหรอ
ใช่นักเรียนมันบอกมาอย่างนั้นอ่ะ
อะปกติรุ่นน้องผมมีแค่สามคนนะอีกคนใครวะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้นะพวกเราพักผ่อนให้เต็มที่กันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ดีมจะพาทุกคนไปเองโอเคนะ
งั้นไปทุกคนพักผ่อนกันเดี๋ยวเวรแรกหนูอยู่กับพี่ทีเอง
โอเคงั้นเดี๋ยวเวรต่อไปปลุกพี่กับแทนด้วยนะ
โอเคพี่
โอเคทุกคนงั้นพักผ่อนเลยแยกที่ได้เลย ไป
พี่ครับผม
โอเค
อะไรนะยังมีคนรอดชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่
พี่รู้จักปะ
อืมก็คุ้นๆนะแต่ก็ไม่รู้จักอ่ะแต่มีอาจารย์สกายด้วยนะ
เฮ้ยอาจารย์คนนั้นใจดี
อะไรนะพี่ เมื่อกี้พี่พูดว่าไปเจอพวกอาจารย์สกายมาเหรอ
อืมใช่
แสดงว่าพวกเขายังรอดอยู่แน่
นี่เธอรู้จักเขาเหรอ
ๆก็ก่อนที่พวกพี่มาช่วยหนูอ่ะหนูก็อยู่กับพวกเขาเนี่ยแหละ
แล้วพวกเขาจะมาหาเราใช่ไหมพี่นนท์
อือฮึ พวกเขาดูเป็นมิตรดีนะเราไว้ใจได้อีกอย่างก็เป็นเพื่อนของโมด้วยนี่
พอยังชั่ว
พร้อมนะอาจารย์ ที
พร้อมครับ
ไปเลยไหม
เตรียมของกันพร้อมนะ
พี่
ได้
ใจเย็น
ฮะ เอ้าจะไม่ตื่นอีกเหรอเมื่อกี้ก็ปลุกไปแล้วนะ
อ่าอ้อม
ปลุกใหม่เลย
ตื่นตื่นเด้อตื่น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 ได้ละแทนแทนแทน แทนตื่นตื่นตื่นได้เวลาแล้วอ่า พี่ซอสพี่ซอส ตื่นตื่น
โอ
ถอยไปถอยไปถอยไป ห้ามแทนตื่นได้แล้ว รู้แล้วตื่นแล้วครับตื่นครับ
อ่ะ
นอนบ้านกินเมืองอยู่นั่นแหละ
พร้อมนะ
พร้อม
ตั้งสติก่อนไหม เช็คขี้ตาก่อนไหมนั่นน่ะ
ไปถึงคนหัวชมพูเหรอ
ใช่
ทุกคนที่หลับอ่ะ
ไหวพี่
อ่ะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เอาเลยนะ
มีสติไหม
ไม่มีก็ต้องมีครับจานตอนนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปคุมหลังละ
โอเคเดี๋ยวอาจารย์ดูหลังนะเดี๋ยว พี่จะพาทุกคนไปออกทางด้านซ้ายของตึกโรงเรียนนะ มันจะไปเชื่อมของตึกห้องพักครูพอดี โอเคนะมันจะเป็นประตูเหล็กอ่ะโอเคมาถ้ามีอะไรเกิดขึ้นวิ่งอย่างเดียวโอเคนะไม่ต้องสนใจใครเลยนะ
โอเคครับ
โอเคมาไป
สาวๆไปก่อนไปไปไป
ไปเลย
มา
ครับ
สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปเช็คเลยเนาะเราไม่ได้แบบไปสำรวจไม่ได้ไปอะไรเลย
ใช่พี่ใช่
เราไม่ทันคิดไงพี่
ใช่ใช่ มา
เสียงอะไรอ่ะ
นะอย่าไปทัก
กลิ่นมันเหม็นไง มันเหม็นมากเลย
พี่ดิม
ว่าไง
หนูไม่รู้ว่าหนูคิดไปหนูลางสังหรณ์หนูรู้สึกไม่ดีอะพี่
เอาหน้าอาจารย์ข้างหลังไม่มีเนาะ
ไม่มี
โอเคมาเอา
ไปเอาไป
เปิดประตูไว้
แทนลงก่อนแล้วแทน
มาค่อยๆลงค่อยๆลง
ลง
มาเราทุกคนออกมาก่อนทุกคนออกมาหมดยัง
สิววิว
ออกหมดแล้วออกหมดแล้ว
โคตรอัดเลยพี่
รู้สึกวิววิวน่ากลัวกลัวหน่อย น่ากลัวน่ากลัว
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งมาเลยเข้ามาห้องพักครูห้องพักครูห้องพักครูเร็ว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 ตามมาตามมา
วิ่ง
วิ่งอยู่
เร็ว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  ทางนี้ทางนี้
มาแล้วมาแล้ว
มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาในประตูนี้เร็ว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 จานจานจานเร็วทางนี้ทางนี้
มาเร็ว
วิ่งวิ่งไปเร็ว
เฮ้ยเปิดประตูให้หน่อยคนในสระว่ายน้ำอ่ะเร็ว เฮ้ยเปิดประตูหน่อยเร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
ประตูเข้าไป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 จานเร็วเข้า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 
วิ่งอยู่
เฮ้ยซ้อนเร็วเร็ว
เร็ว
มาเร็วเร็วไปไปไป
ไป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 
ไม่ทัน
โคตรเยอะเลย
เกือบไม่รอด อาจารย์ไหวไหมเนี่ย
นี่พี่อย่าลงไปนะออกมาออกมา
ไหว ไหว
เฮ้ยน้ำอุ้ยทำไมน้ำเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยโม
เดี๋ยวนะ ฮะเดี๋ยวนะ
โม
โม โมยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตกน้ำ
ตกน้ำสิ
ขยับเข้าไปขยับเข้าไปก่อน
เฮ้ยโมเป็นไงบ้างเนี่ย
ฮะ
เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็สบายดีพี่
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกพี่คิดว่าโมตายแล้วอีกเป็นไงเนี่ย
อ๋อก็พวก พี่พวกพี่เขานั่นแหละเออมาช่วยหนูอะ ใช่
ตอนนั้นน่ะนะอุ้ยแล้วทำไมมีเลือดอ่ะโอเคป่ะเนี่ยไม่ได้โดนกัดใช่ไหม
โอเคโอเคไม่ใช่เลือดหนูพี่
อ๋อ
โอ้ยโมตอนพี่ไม่น่าให้เราไปเลยอ่ะ
โอ้พวกเราหากันแทบตาย
ปลอดภัยแล้ว
ที่ปล่อยไปอะขอโทษนะ
นี่ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
คนเป็นห่วงสุดก็น่าจะเป็นออมอะ
โอ้คิดถึงโมเลย
โอ้โอ
นึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้ว
ตอนนี้เนี่ยได้เจอกันแล้วเนี่ย
แล้วมีใคร ในนี้รู้จักใครอะไรกับใครบ้างไหม
เดี๋ยวนะ เอ้ยไอ้ปื้มไอ้นนท์
พี่
เออแล้วก็เอ็กเอออยู่ครบเลย อยู่ครบเลยพี่
ไอเราก็คิดว่าพี่ตายไปแล้วเนี่ย
เอ้าปากแล้ว
เออไม่ใช่
ปาก
โทษทีโทษทีโทษที
โอเคงั้นเดี๋ยวอยู่พักนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ออมกับโมก็หรือใครจะคุยกับโมก็ไปคุยกับโมก่อนแล้วกันเดี๋ยวส่วนตัวนี่ขอไปนั่งพักก่อนเจอกัน
เจอกัน
โอเค
พัก
โอเคโอ้โหยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยมาทีนี้อาจารย์จะ ให้แบบพวกเรา ทำอะไรนะไอที่เรียกว่า
แนะนำตัว
การกระชับความสัมพันธ์ด้วยการแนะนำตัวใช่ใช่เก่ง ถ้างั้นจะเริ่มที่ใครดีงั้นเริ่มที่อาจารย์ก่อนก็ได้ อาจารย์ชื่ออาจารย์สกายเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของห้องเรียนรุ่นพี่พวกเองดีม
ใช่
ใครต่อดีมเลยอ่ะ
ผมก็ได้อันนี้ชื่อดีมครับก็จบม.6 แล้ว ใช่ เพิ่งจบเลย อือฮึ
ใครแก่ลองมาต่อเลย
ผมซอยครับก็อยู่ม.6 ครับก็มีแฟนแล้วครับคนข้างๆอย่างนั้นเนี่ย น่ารัก
อืม
แม่
ไม่ได้ถามครับ
อะไรน้องนี่เดี๋ยว
เฮ้ย
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
เนี่ยคนนี้เลย
อ่ะคนไหน
เมื่อกี้เขาเพิ่งแนะนำไปอ่ะใครอ่ะ
นั่นสิ ชมพูอ่ะ
เรา
รู้เรียนมาก ชื่อตานะม.5 จะขึ้นม.6 เป็น แฟนพี่ซอสเขานะ
ไม่คิดมาก่อนเลยว่าพี่จะมีแฟน
เออจริง ไม่น่ามีเลยเอ้ยไม่ใช่
เออไม่น่ามี
อยู่อย่างนี้
คนต่อไปคนต่อไปอ่ะ
ชื่อเบลนะอยู่ม.5 ก็เป็นน้องสาวของพี่ดีมแล้วก็นั่นแหละ นั่นน่ะแฟนหนู
คนไหนอ่ะ เดินไปสะกิดตัวหน่อย
เนี่ยคนนี้
ไอ้แทนนะ
เออ
โอเคคนต่อไปนะคนต่อไป ทำไมมันเงียบนะคนต่อไปเอาใครก็ได้
คนต่อไปอ่ะ
ม.5 ใครม.5 เดี๋ยวม.5 ยังไม่หมดเลยนี่
ครับผม
ทีไง
ผมชื่อทีครับ เป็นแฟนกับน้องออมแล้วก็เป็นคนในแก๊งพี่ดีมครับ
แก๊งนี้แก๊งชื่ออะไรนี่
ก็เหมือนเป็นกลุ่มปกติอาจารย์กลุ่มแบบ พาไปเที่ยวไปเล่นอะไรเงี้ยอาจารย์
ไม่ได้พากันโดดเรียนใช่ไหม
ไม่เลิกแล้วอาจารย์ไม่เหมือนเด็กสมัยเนี้ยโดดเรียนในสระว่ายน้ำเนี่ยทำตามเนี่ย
แย่
แย่ เราไม่ได้เลยทำตามเนี่ย
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
เอามาคนต่อไป
หนูต่อนะ โอ้ออมอยู่ม.3แล้วเป็นแฟนพี่ทีแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของโมด้วย
ผมแทนม.3 เป็นแฟนเบลแล้วก็เพื่อนออมครับ
แล้วก็ผมเอ็กซ์ครับม.3 เป็น อยู่แก๊งพี่ซอสแล้วก็เพื่อนแทนกับออมครับแต่ผมเป็นเด็กหลังห้องก็เลยไม่ได้สนิทกันมากครับ
อ๋อนี่เป็นเพื่อนกันเหรอเป็นห้องเดียวกันเหรอ
ใช่ครับผมใช่
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ย
เออนี่ก็เพิ่งรู้
เดี๋ยวเพิ่งรู้เนี่ย
ผมต่อก็ได้ครับผมเพิ่มครับอยู่ม.1 เป็นแก๊งพี่ซอสครับ
โอ้โหม.1 เลยเหรอ
น้องใหม่เฟี้ยวคนเนี้ยคนนี้เฟี้ยว
รู้ว่าเก๋าแต่เบาหน่อยโกอ่ะ
สุดยอดว่ะ
ครับ
ดูเขาไปทำไฮไลท์ผมสีเขียวด้วยรู้ไหมมันผิดกฎเนี่ย
ฮะ
อาจารย์ดูหัวคนอื่นด้วยอาจารย์ที่เหลือ
เออช่างมันเถอะ
คือว่าจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้จักหนูหมดแล้วก็หนูก็ชื่อโมอยู่ม.2เป็นรุ่นน้องของพี่ออมค่ะ
หมดแล้วเหรอ
คนเดียวไง
ข้าง
ครับ
คนเนี้ย
พอดีผมไม่ค่อย
ไม่ค่อย
เข้าหาสังคม
ผมไม่ค่อยใช่ใช่ครับผมชื่อนนท์นะครับอยู่ม.4แล้วก็อยู่แก๊งซอสครับผม
แล้วทำยังไงให้ได้มาอยู่แก๊งซอสได้
อืม
ก็วันดีคืนดีเขาก็แบบว่าเขาแบบเข้ามาหาผมแล้วก็แบบเอ้ยมึงเก๋าดีเออแบบว่าผมเก๋าดีก็แบบเออเอาผมเข้าไปอะครับแบบเขาให้ผม เป็นแบบ คนร่วมแก๊งใช่
อ๋อ ที่โดนว่าเก่าเนี่ยน่าจะเพราะแบบไม่ค่อยพูดมากกว่าที่ว่าเก่า แบบคนพูดอะไรไปก็ไม่
<chuckles>
ใช่ครับ
พูดกลับอ่ะใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
อืม
งั้นก็ทุกคนก็รู้จักกันหมดแล้วเนาะถ้าอยากคุยกับใครอะไรก็ค่อยไปหาแล้วกันตอนนี้ก็เดี๋ยวหากันแยกกันหาที่นอนก่อนแล้วกันว่าใครจะนอนตรงไหนเพราะว่าสระว่ายน้ำมันก็มีอยู่แค่นี้
อืม
ใช่พี่
ใครจะนอนกับใครก็เลือกเอาเลยแยกย้ายได้เลย
แยกชายหญิงก็ได้นะ
แยกชายหญิงดีกว่า
ไม่ใช่
เอาตามที่อาจารย์บอกเลยเดี๋ยวผู้หญิงนอนข้างในนั้นก็ได้มั้ง ในห้องเปลี่ยนตัวห้องเปลี่ยนเสื้อในนั้นอ่ะ
ลองไปเช็คดู
ไปเช็คที่
งั้นเดี๋ยวไปเช็คก่อนแล้วกัน
เอ้ยถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเหมือนตอนม.ต้นเคยมาโดดในนี้อยู่เดี๋ยวดูให้นาน
อะ
เอา
แล้วนานมาแล้ว
อ๋อ
นี่โอ้โห
ในนี้ก็ปลอดภัยนะเช็คไปแล้วอ่ะ
โอ้โคตรมืดเลย
ผู้หญิงอยู่นี่แหละ
อืม
เดี๋ยวพวกผู้ชายก็
อ่า
อยู่ตรงนี้อีกห้องหนึ่งก็ได้โอ้โหน้ำ
ที่ มันไปไม่ได้
งั้นเราก็นอนตรงนี้ก็ได้อาจารย์ผมว่าเออแยกกันนอนไปถ้ามันอึดอัดก็แยกกันไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
ตรงนี้ก็ได้พี่
ตามนั้น
โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้แหละเดี๋ยวนอนตรงริมนี่แหละ
ว่าแต่นั่นอะไรอ่ะที่ลอยกลางน้ำอ่ะ
ใครอะ ใบบัวปะดอกบัวมั้ง
เอ่อมันคือหลุมนอนหลุมนอนอ่ะ
โอ้โห
อย่าเผลอหล่นนะ
เป็นหลุมหนอน
โอ้โห
มันคืออะไร อะไรคือหลุมหนอน
อ่ะ
หล่นแล้วตายเลยนะขึ้นไม่ได้นะ
รู้ได้ไง
อาจารย์ลองไหมฮะ
โอ้โห
เอาไอ้นี่เนี่ยแม่ง
แค่ว่ายน้ำก็ไม่น่ารอดแล้ว
มันเหมือนกันเลย เหมือนแต่หัวดำตาสีส้มเลยเว้ย
ฮะ
เอ้ย
ไม่ได้จะแช่งให้อาจารย์ไปตาย
พี่
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บ แต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมา แค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนระทม